อ่ะมาต่อเลยนะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชานะสำหรับเกม Silver and Blood นะครับผมมาอย่างรีบๆเพราะว่าอยากเปิดมากๆนะครับสำหรับตู้กาชาฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับขอให้ไม่เกลือแอนิเมชันการสุ่มกาชาเกมนี้ก็ดูดีนะครับคือมันจะเป็นการทุบคอร์สลงไปอ่ะเนี่ย ถ้ามีสีแดงแสดงว่าได้ SSR นะครับอ่ะอันเนี้ย ไม่ได้ <laughs> อันเนี้ยไม่ได้นะครับผมดู ดูแอนิเมชันการสุ่มกาชาให้ดูก่อนนะครับ เอ้ยมันดูดีเลยนะนะครับ เป็นภาพอนิเมะเลยเนี่ยเห็นปะดูดิ ให้ดูก่อนรอบนึง นะครับเหมือนตื่นมาจากโลงที่มีเลือด อ่าตัวระดับ SR นะครับตัวซ้ำสามารถเอาอัพได้แหม ซ้ำเยอะโอ้โหซ้ำเฮ้ย SR เพียบเลยเฮ้ย เฮ้ยมึงมาเยอะเกินไปเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว SR เยอะจังวะ เออระดับ R เพิ่งเห็นนะอุ้ย นะกดข้ามเลย SR มาเยอะจัดอุ้ย SR มาเก้าตัวเลยมั้ยเนี่ยมาเยอะจัดไปต่อ ดูสิ เอ้าเฮ้ยมีสีแดงมีสีแดง SSR มาแล้วครับผมเอ้าเมื่อกี้ไม่มีคอนทุบ คือถ้ากดตรงๆเลยมันจะไม่มีคอนทุบเหรอต้องออกไปก่อนใช่ไหม เออ มา ลุ้นกันว่าตัวระดับ SSR จะเป็นตัวอะไร ยัง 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 ยังครับผม ผมยังจำหน้าตาตัวละคร T S S ไม่ได้เลยนะครับมาแล้วตัวอะไร ชื่อ ออกัสทีน ขอดู tier แป๊บเอาตรงๆนะท่านผู้ชมคือผมมองไม่ออกว่าแม่งอยู่ tier ไหนหน้าตาแม่ง แม่งไม่ไม่คุ้นกับในในรูป tier เลยวะอ่ะ ไปต่อโอ้โหเกลือแล้วครับกดข้ามเลย อ่าได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะเราจะกดตรงนี้มันจะได้เห็นตอนค้อนทุบครับผม อะไรอ่ะแท่นบูชาคืออะไร คืออะไรอ่ะ เลือกตัวละครเหรอ แล้วกูกดไปแล้วสามรอบช่างแม่งเหอะใส่ๆไปได้อะไรเอามาก่อน ไปต่อ อ่ะจะได้เห็น cutscene ค้อนทุบหนึ่งที สองที อีกทีหนึ่ง เอ้ยต้องงี้ มา SSR ตัวต่อไป เฮ้ยมีสองบ้างได้ไหมอยากได้สองตัวน่ะ มันข้ามได้เลยว่าตรงเนี้ยน่าจะกดข้ามได้เลย แต่กลัวข้ามไปแล้วแบบไม่ได้ลุ้นนะดิ ขอดูแล้วกัน มาเอ้ยมาเลยเหรอ มาตัวแรก ใครอ่ะ กิเลนล่างพูด มันพูดว่าอะไร มันไม่มีใน tier ที่ดูอ่ะ เฮ้ย มันตัวไหน <laughs> มองไม่ออก กดข้าม เฮ้ย มีสองตัว เบลล่า ดูไม่ออก แต่ได้สองตัว พยายามดูหน้าตาตัวละครใน tier แล้วแบบ มันมองไม่ออกว่ะ อ่ะ มองไม่ออกช่างแม่งไปต่อ นั่งมองหลายรอบแล้ว ทุบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ง้าง ง้างอีก โอ้โห โอเคข้ามเลยอ้าว โอ้ย ตัวซ้ำหมดแล้ว ต่อไปใช้เพชรร่วมด้วยใช่ไหมเฮ้ยใช้หกร้อยเลยโอ้โห แล้วเรามีไม่พอวะเศษ ไม่เป็นไร ก็ครั้งนี้แล้วอีกรอบหนึ่ง ทุบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามดิ ครั้งที่สาม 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 ครั้งที่สามมา บับเขาให้ ต้องแบบไหน SSR ขอสองตัวอีกรอบ <laughs> หลบวางชิบหายเลย แล้ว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 จะว่า cutscene มันสวยก็ก็จริงนะแต่แบบช้าไปหน่อยนะ รีบเดินน้อง รีบรีบเดิน ขาเพียวเรียวซาว ตัวอะไรมาแล้วครับผมลุ้นกัน มองหน้าตาแม่งไม่เคยออกเลย โอ้โห หน้าตาโรคจิตจัดลิมีนเอ้ย ตัวนี้เหมือนมาก ตัวนี้อยู่ tier เอส เอส เว้ย เหมือนมาก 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 ทรงผมนี้แล้วก็มีอะไรปกคอ โอเค น่าจะอยู่ เอส เอส ถ้าดูไม่ผิดนะ เหมือนมาก เหมือนมาก หมดยัง มีเป้า มีเป้า เมื่อกี้แม่งกดข้ามแล้วมีไง มีไหม เอากดข้ามแล้วกันเผื่อจะมีอีก <laughs> ไม่มี โอเค รอบสุดท้ายนะจ๊ะ เพราะว่ามันใช้ที สามพัน ในการสุ่มไป ทุบสองที แล้วก็ทีสาม ทีสาม ง้างอีก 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 หูย มารัวๆ มารัวๆ จัดไปครับผม เหล่าแวมไพร์ที่รัก ลูกหลานของข้า มาเดี๋ยวนี้ tier เอส เอส ตัวไหนก็ได้ ของเก่งๆ เอาไว้เล่น วิลเลียม กลุ่มดาวสิงโต เจสเทล ไอโอนา เจสเทล มาแล้วครับผม ตัวอะไร ตัวใหม่ ฮาติร่างล้ำโลก แม่ชื่อเหรอเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้หน้าตู้นี่ ตัวนี้หน้าตู้นี่ ไอตัวอยู่ปกตู้นี่ ฮัลโหล ตัวนี้ตัวปกตู้นี่ เอ้ย มาสอง มาสองอีกแล้ว นี่ไง ไอโอนา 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 เดี๋ยวนะ มีมงกุฎที่หัวแบบนี้ เช็คก่อน โอ้โห แม่งอยู่ tier A โอเค ยังดีที่ออกสอง ไม่เป็นไร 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 ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมรับของมาแล้วสุ่มได้ต่อไปอีกรอบนึง ก็จัดไปดี ไป อีกรอบนึง หนึ่งรอบ ทุบอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งอีกหนึ่งทุบง้าง โอ้โห มันไม่ง้างแล้วจบ โอเค <laughs> โอ้สาคาดหวัง โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับสำหรับ SSR ในคลิปนี้ก็ได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คอีกทีว่าตัวไหนน่าเล่นไม่น่าเล่นนะครับ ก็ยังไม่ได้ลอง อาร์ ซี ยู เลยสักตัวนะครับผมก็ตามนั้นนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย